ไกด์เพลง คนไม่ยอมคน หรือไม่ลืมแฟนมวย แต่งให้กับเสกสรร อ.ขวัญเมือง คำร้องทำนองสิทธิชัยบุญทศ นักมวยคนซื่อ ชื่อเสกสรร อ.ขวัญเมือง ตอนเป็นเด็ก เล่าเรื่อง ถูกเพื่อนแกล้งร้องไห้หลายหน ก่อนมาฝึกมวย เป็นนักชกหนึ่งในมณฑล นามเสกสรรหนุ่มใต้หน้ามน ชื่อสกุลว่า อ.ขวัญเมือง ชื่อเล่นว่าสัน เป็นชาวนครศรีธรรมราช